ตำตำน้ำพริกกะปิทุกคน พอพริกแหลกแล้ว เราก็จะใส่นี่เลยกะปิแม่ประนอม นะคะ นี่เลยเท่านี้พอแล้วล่ะ กะปิหรือใส่อีกก็ได้นะ ถ้าเรากลัวไม่นัวใส่อีกนิดจบ ตามด้วยน้ำตาล ใส่โลดจะหวานมากกว่าน้อย ตามด้วยน้ำปลา แล้วก็ตามด้วย ตามด้วยชูรส โอเคพอแล้ว แล้วก็ตามด้วยมะนาว แล้วก็คนโคเลโคเล เสร็จแล้วค่ะทุกคนน้ำพริกกะปิ นี่ อร่อยค่ะทุกคนน้ำพริกกะปิหนูวันนี้สมัยก่อนปู่ย่าตายายผู้เฒ่าผู้แก่ เขาทำน้ำพริกเสร็จใช่ไหมทุกคนชอบเอาข้าวไปตำคลุกต่อในครกหนูคนนึงเหมือนกันขอกินสักนิดนะ มันน่ากินอีหลีเลย เอาไปคลุกอีก แซ่บแฮงขนาดแล้วกินกับผัก กับปลาทอด ผักลวกไว้กินกับน้ำพริกกะปิก็มาด้วยจ้าพี่น้อง